ไม่เปิดหมวกไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเอาหมวกผมวางให้ไหม
<laughs>
ฮะ หมวกหมวกคุณ
ได้ครับร้องเพลงต่อเลยร้องเพลงต่อเลยครับ สวยสวยสวยนะ สวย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  นี่แล้วทิกเปิดหมวก
เราก็รวยซะด้วย
ไอ้เหี้ย อย่างเฟี้ยว เติมใช่ปะ แบงค์ไม่กลับมาเลย คนไหนเชฟ มันมีหมวกคือเชฟ
ซื้อข้าวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเจ็ดจานครับเจ็ดจาน
เจ็ดจานสองหมื่นแปดพันครับเชฟเค
เจ็ดจานสองหมื่นแปดครับ
เฮ้ยเชฟมี
ขอบคุณ
นักร้องด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ ฟังได้ครับ
ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอได้รัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ
แต่งตัวเต็มชุดไปหมดเลยแฟชั่น
รู้ไหม
โอ้โหชอบเลยอ่ะผมไม่ได้ฟังเพลงนานแล้วอ่ะ
หัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของ
คือแบบ
เธอรู้ไหม
คือผมไม่ได้ฟังเพลงนานมากอ่ะคือถ้าผม stream คือผมฟังเพลงไม่ได้อ่ะ มันเป็นจุดที่แบบว่าดีสุดๆคือถ้ามีคนร้องเพลงอ่ะ
สิบจานสี่หมื่นครับ
ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา
จอมาขาย
ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉัน
เราไม่ได้ดิเผื่อผัวเป็นเชฟเดี๋ยวโดนกระทืบ
ของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามา
เราเราเดี๋ยวหยุดร้องให้คนฟังเลยเว้ย
เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าวันนี้ติดไหมถ้าสมมติวันนี้ฟังแล้วติดก็ไม่ต้องฟังเพลงอะไรอีกแล้ว ตลอดไป อ๋อเออผมไม่ฝากโดเนทเหรออยู่ข้างล่างป่ะพี่
ขอบคุณครับ
เยี่ยม
จบแล้ว
เดอะบ็อกเดอะบ็อกเดอะบ็อก
เพราะ ไม่มีเพลงแล้วเหรอโอ้จบแล้วความฝัน มีมีเพลงอะไรร้องอีกไหมครับ
อยากฟังเพลงอะไรวะครับ
เพลงอะไรก็ได้ครับ ลองลองฟังได้หมดเลยครับ เฮ้ยพวกเราใครฟังเพลงเปล่า
พี่เชฟเอาเพลงอะไร
เอา
ลิ้นจี่ร้องเหรอพี่
พี่เชฟเขามีเขามีคนร้องเพลงด้วยวะ
ถ้า
เออเราจะไม่ได้ทำไม่มีอะไรทำ ก็เอาให้แดงไปเลยถ้าวันนี้มันแดงอ่ะ ถ้ามันติดอ่ะ
ความหวาน
เฮ้ย
ดาวนับล้านบนฟ้ายังรู้สึกถึงใจ ฉันที่มันเป็นของเธออยู่อย่างนั้นเพลง
สุดว่ะ คิดว่าเข้าเขาเต็มปะ
รัก
เต็ม
ฉันอยากน่าจะเขียนให้งดงามเท่าความ
แต่เขาว่าเขาเป็นเชฟ
จริงสิ่งที่ฉันได้เจอฉันได้เจอ
เฮ้ยติ๊บ
เข็มยังอยู่หรือเปล่า
เธอบอกมองจากคำคืนแล้วร้ายที่น่ากลัวให้จาง ให้กอดฉันไว้ในตัวอุ่นหัวใจกลมนอน ด้วยถ้อยคำหวานหวานที่เธอบอกว่าจา
คิดว่าผัวเขาไหม
ก นี
ค้นขวา
ฉันจะไม่เดียวดายอีกต่อไป เรา จะอยู่ด้วยกัน กระทั่งในฝันตอนหลับตา ก็จะมีเธอมีเธออยู่ในนั้นเคียงกันในทุกวัน บอกฉันว่ารัก
เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผม
อีกสักคำช่วยัทำให้เพลงนี้หวานกว่าเธอ
โอ้ยขอบคุณคร บ อ้าวแต่ทำไมไม่ขึ้นจอ ขึ้นแล้ว ขอบคุณครับ
ความทรงใจ ที่บานในทุกครั้งที่มีเธอดังดอกไม
เอาไปสี่สิบ
ไม่พี่จริงผม
้ที่รอแสงตะวัน
คือปกติอยู่ตรงนี้เราก็จะฟังเพลงไม่ได้ไง
อย่างฉันเจอเพลงนี
เออถ้าผมเจอใครร้องเพลงผมจะอ้ยู่
คงไม่มีความหมายสักเท่าไรหากไม่มีเธอเป็นท่วงทำนองต่อจากนี้
ช่วงหนึ่ง ก็เฟี้ยว เฮ้ยเสียงเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงสายเอฟเฟกต์มีคนโทรมาปะ
ให้ผมลองประสานเขาไหมพี่
เฮ้ย
พี่โดพี่โดมาดีๆพี่ จี้อยู่นี่วุ่นเลยนะผมบอกเลยนะ
อยู่ร้านอยู่ร้าน
ซื้อข้าวหน่อยครับ
โอ้ยซื้อข้าวเต็มยังตัวเอาให้เต็มดิซื้ออุดหนุนเชฟไป เดี๋ยวพี่จ่ายให้ก็ได้
ข้าวหน่อยครับ
เดี๋ยวชามาเลี้ยงข้าวอ่ะ
ข้าวหน่อยครับ
ด้วยกัน
สิบจานครับ
ก็เธอในฝันตอนหลับตา ก็จะมีเธอมีเธออยู่ในนั้นเคียง
ไอ้เหี้ยดูไว้มาหมดเลย
บอกฉันว่ารักอีกสักคำ เป็นเพลงของเธอผู้เดียวและจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ทุกวันที่ดีมีเธออยู่ด้วยกันเคียงกันในทุกวันแค่บอกฉันว่ารักอีกสักคำ
ประมูลมาตอนไหนวันที่ห้าครับ
มีเพลงนี้ว่า
เอ้ยนึกดีกว่า เขาไม่มีเปิดหมวกเหรอ ที่ที่นี่มีเปิดหมวกปะไอชา
มีมีพี่มี
พี่
นักร้องเปิดหมวกได้ไหมครับพอดีพี่ผมน่าน่าจะรวย
เห็นไอจีมันเปิดอยู่มั้งไอจี
ต้องซื้อในร้านค้าพี่
มีเปิดหมวกไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเอาหมวกผมวางให้ไหม
ฮะ หมวกหมวกคุณ
ได้ครับร้องเพลงต่อเลยร้องเพลงต่อเลยครับ สวยสวยสวยนะ สวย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  นี่แหละทิกเปิดหมวก
เราก็รวยซะด้วย
ไอ้เหี้ย อย่างเฟี้ยว
พี่แดงต้องมีคอรัสนะพี่เพลงนี้
รู้ได้ไงว่าเพลงอะไรเขาบอกเขาเหรอ
เขายังไม่ร้องเลยก็รีบให้เขาเดี๋ยว
ให้ข้อไหน
พี่เหรอ เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่แหละทิก ถ้าเจอนักร้องก็ให้เปิดหมวก
จะได้ยินเสียงนั้นไหมดังมาจากที่ใด
ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนอ่ะ
ขอบคุณครับ
ฟังออกไหมว่าเสียงอะไร จากที่ไหน หรือเปล่า คงเป็นเสียงข้างใน หัวใจที่สั่นไหวทุกคราว
ไอ้เหี้ยเฟี้ยวนะ
ได้ยินเหมือนกันหรือไม่นั่นคือเสียงเต้นของหัวใจ ทุก ครั้งที่เรานั้นไกลเสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอเป็นความสุขของหัวใจเมื่อเราได้พบกันเสมอใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่หากได้ยินเมื่อไรช่วยบอกฉันที
เออใช่ป่ะ feel ไม่โคตรได้เนาะ
หลับตาฟัง
แล้วคือแบบเฮ้ยผมไม่ได้ฟังเพลงเลยอ่ะผมโคตรชอบฟังเพลงอยู่เลย ถึงจะไม่ใช่แบบว่าถึงจะไม่ใช่เขาร้องหรือคนอื่นร้องผมฟังหมดอะ ผมโคตรชอบดนตรีสดอะ
ข้างใน หัวใจที่สั่นไหวทุกที
และอย่างเดียวคือมันไม่ติดแดงไง อันนี้คือที่สำคัญสุดในชีวิตผม
ดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ
คำคำค
ความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ
ำเอาจริงมันติดเออตรงนี้เราฟังที่นี่มันติดแดงใช่ปะล่ะแต่ตรงนี้เราฟังแบบอ๋อ ไอพี่ชาลีกลับเข้าแกงด้วยเหรอ
เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้ เจอมันเป็นความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้ เธอ ดีใจทุกครั้งที่เจอกันดีใจเมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้ เจอเป็นความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ
สิบจานครับ
จานสี่
ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้ เธอ
เปิดตู้แดงใครหน่วงบ้างเปล่าวะ
คนเยอะจัง
อันนี้รับจ้างร้องเพลงปกติไหมครับปกติรับจ้างร้องเพลงไหมครับ
อืมปกติเปิดหมวกร้องเล่นเฉยๆครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อืม
โอเคครับ ตรงนี้ครับ
ดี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 สบายละงั้นเปิดหมวกร้องเล่นก็ไม่ต้องจ้างเลย
มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ
ไอโทอยากฟังเพลงอะไรบ้างโท
พี่เพิ่งเข้ามา
ผมอยากฟังแรปก๊อตอะพี่
<laughs>
ใช่มันอะ
มี YouTube ไหมคะ เปิด
ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะ
เอาดีๆดิอยากฟังเพลงอะไรฟังให้ทุกคนเดี๋ยวผมจะขอให้
ดีๆพี่โทมัส
ผมอยากอยากฟังปันนะฟังปันอะเพลงอะไรก็ได้ครับของปันอะ
กิ่งไฟน่าจะร้องไม่ได้ปะวะร้องได้เหรอวะ
คือเขาร้องเพลงเพราะด้วยเนี่ย
ร้องร้องเพลงเพลงรักได้ไหมครับของพี่แมนดาว
อืมได้ครับได้
ได้ครับได้
โอ้ยถ้า cover กับลิ้นจี่นะ
ก็เอ้ยลิ้นจี่มันสูสีกันเลยอะใช่ไหม
มีบางสิ่งที่ใช่ ที่อยู่ในตัว
ไอ้เหี้ยเขาเปิดเร็วจัด
เธอไม่เหมือนกับใคร ที่ฉันเคยได้เจอ ฉันอาจจะคิดผิด หรืออาจจะคิดถูก ไม่มีใครที่รู้แต่คืนนี้เต้นรำกับฉันก่อนอย่าเพิ่งรีบเข้านอน ต่อช่วงเวลาให้นานกว่านี้หน่อย ฟังเพลงกับฉันก่อนบ้าบอด้วยกันต่อวอนเธอแค่นี้พอคงไม่มากไป Baby I just wanna know oh, oh ว่าเธอนั้นจะไม่ let me go oh, oh ทุกสิ่งที่เกิดมันเป็นเพราะ love oh, oh หรือความเป็นจริงมันเพียงแค่เรื่อง
เอ้ยตลอดผมไม่ขึ้นป่ะพี่โดเนทอะ
I just wanna, just wanna, just wanna know oh,
เหมือนผมเลยต้องเปลี่ยนลิงก์ว่ะ
oh, oh.
ใส่เบอร์ไม่ทันละมันจะใส่เบอร์ไงเบอร์ขึ้นต้นลองแปดแปดสามแปดแสนแล้วนะ
บรรยากาศกำลังเป็นใจ
บ้าปะเนี่ย
แน่นอนมันมักจะผ่านไปไวฉันรู้ดีบางสิ่งเหมือนเดิมตั้งแต่ฉันได้พบกับเธอและฉันก็อาจจะคิดผิดหรืออาจจะคิดถูก มีแค่เราที่รู้แต่คืนนี้ เต้นรำกับฉันก่อนอย่าเพิ่งรีบเข้านอนต่อช่วงเวลาให้นานกว่านี้หน่อย ฟังเพลงกับฉันก่อน
อยู่จังเลยอ่ะ
บ้าบอด้วยกันต่อ
ไอ้เหี้ยชอบอ่ะ
พี่โทนี่พี่เบอร์อะไรอะ
วอนเธอแค่นี้พอคงไม่มากไป
อะไรนะ
พี่เบอร์อะไรอะ
Baby I just wanna know
แปดแปดสาม
oh oh
ศูนย์สองเก้า
ว่าเธอนั้นจะไม่ let me go oh oh ทุกสิ่งที่เกิดมันเป็นเพราะ love oh oh หรือความเป็นจริงมันเพียงแค่เรื่องโกหก I just wanna, just wanna, just wanna know oh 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 เธอจะต้อง
ไม่อยากให้มีอยู่ครับ
แม้ว่าฉันจะต้องเสียใจ แม้ว่าเธอจะไปรักใคร ก็ไม่เสียดาย Baby I just wanna know oh, oh ว่าเธอนั้นจะไม่ let me go oh, oh ทุกสิ่งที่เกิดมันเป็นความรักหรือเปล่าหรือความเป็นจริงมันเพียงแค่เรื่องโกหก I just wanna, just wanna, just wanna know oh, oh ว่าเธอนั้นจะไม่ let me go oh,
หึ
oh ทุกสิ่งที่เกิดมันเป็นเพราะ love oh, oh หรือความเป็นจริงมันเพียงแค่เรื่องโกหก I just wanna, just wanna, just wanna know เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวมานะ
เชี่ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ
ก็ยังอยู่ราคานั้นอยู่
รูปเรามีแค่สองทุ่มสิบห้าใช่ปะ
ได้พี่
ใช่พี่
ใช่
ผมยังไม่ได้เพลงรักผมเลย
อืมแต่งชุดแต่งชุดนี้อยู่แล้วขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อ ยังไม่ได้ลองใส่ฮู้ดเลยเนี่ย
สักครู่เดี๋ยวมาคือเขาออกออกประเทศเหรอ
ไม่พี่เพลงต่อไปชื่อสักครู่เดี๋ยวมาพี่
โอ้ยใช่เหรอ
อ๋อ
ผมเคยฟังอยู่
น่าน่าจะต้องรอก่อน
สักครู่เดี๋ยวมา เอ็งแค่สักครู่นานไหม
อาจจะลูปขึ้นเลยหรือเปล่าพี่
ลูป
ห้าที
พี่หลักฐานตำรวจตลอมาถามว่าเมื่อไหร่จะส่งครับ
เอ้ยโหหลักฐานตำรวจเขาเป็นคนส่งอ่ะ
มีอาไหม
เธอมีไหม
หนูส่ง
เธอเธอส่งของตำรวจได้ปะ
เขาไม่ได้ส่งของตำรวจเขาส่งของไอ้แจ้งใบ
ไม่มีหรอ
ของตำรวจไม่มีใครส่งมาเลย
มีของพี่ไม่ใช่เหรอ
โทรคนเดียวอ่ะที่ตำรวจขำอ่ะ
งั้นงั้นเธองั้นเธอก็ส่งของแค่พี่โทรไปแหละ
ของพี่กายด้วยปะ
ของพี่กายอะไรอ่ะพี่
ของกายอีก
พี่กายพี่กายตัดตัดคลิปลงได้ไหมพี่สามนาทีอ่ะของตำรวจอะพี่
ตัดจากทวิตมาดิน้องพี่ไม่รู้เลยวะ
ไม่ตัดแล้วอัพโหลดคลิปไว้ดิไอ้กาย มันต้องอัพโหลดที่อื่นอ่ะเป็นโหลดอัพโหลดในไดรฟ์อ่ะ
ได้ครับ
แล้วของไอ้แท้อีกอ่ะ แท้ที่ตำรวจบัฟอีกอ่ะออกเคลียร์ไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่พี่ของพี่แท้พี่แท้บอกเคลียร์แล้ว
มันก็เอาแค่ช็อตนั่นแหละช็อตพี่ก็ได้
มี่เรือเรือพี่หมดวันไหนนะ
เฮ้ยไอชาเอาเลยเหรอ
ไม่รู้พี่เจ็ดวัน
หลังรีเที่ยงคืนอาจจะได้ใส่ชุดใหม่ วงเล็บมั้ง ช้าสุดน่าจะเป็นพรุ่งนี้เที่ยงคืน ไวสุดก็วันนี้เที่ยงคืน
ไอ้ที่ถ้าเขาไม่มากูไปแล้วนะ
สล็อตมีว่างอีกสองสล็อต
เราเสื้อผ้าใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
พี่บอกระหว่างรอพี่โทรเขารอนักร้องพี่ไม่ไม่เนี่ยพี่
อ่ะสักหน่อยไป
พี่ไม่ร้องให้เขาฟังบ้างอ่ะ พี่ร้องเพลงเก่งไม่ใช่หรอ
เออสักหน่อยสักหน่อย
แต่มีคนจะร้องแทนพี่นะ ดูดิถือกีตาร์พร้อมไหมเนี่ย เขาน่าจะลองแรปก่อนมั้ง
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
รอดไหมเนี่ย
เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
รอดไหม
พี่มันให้มันดีๆพี่
เอาดีเอาคุยดีก่อนรอดไหม
ใช้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้พี่
มันแดงไหม
เพลงใช้ได้ใช่ไหม
ไม่น่าได้นะมันจะแดงนะ
ได้ไหมเนี่ยพี่
ที่พี่มานั่งฟังเพราะพี่กลัวไม่แดงพี่ตรงนี้น่าจะไม่แดงสุดละตรงถ้าสมมติคนร้องอะแต่ถ้าเป็นช็อตเมื่อกี้ที่เปิดมาน่าจะแดงกว่าน้อง
เชื่อไหม
มาเป็นดนตรีเลยอะ
อ่ะสล็อตแกงว่าตอนนี้ว่างหนึ่งอะนะพี่โทมัสพี่โทมัสขอบคุณนะพี่
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกันมาพี่กับ story หนึ่งวัน เจอกันพี่ชาย
เศร้าอ่ะ ปืนยังไม่ทันขึ้นเลย
เอออย่างน้อยเราก็ได้รู้จักกันพี่โชคดีเว้ย ถึงจะเป็น story
แล้วจะเปิดตียังไง
ที่มันเสมอ
ตีได้เหรอ
นักร้องเขาจะมาร้องเพลงรักให้ฟังไหมเนี่ย
อย่างน้อยเราก็ได้เล่นเว้ยเจอกันพี่ชาย
อย่า อย่าพูดเป็นรถไฟดิ
ขบวนสุดท้ายเหรอ
เป็นลางพี
เวลาก็เหรอ
อ๋อ
่
เออว่ะ
เอ๊ะเขาสักครู่นานจังอะ
สักครู่นานนะสักครู่จนหลุดจะมาละ
พี่โทมัสก็ร้องรอดิ ร้องให้พี่โทนี่เขาฟังหน่อย
หางานซวยให้อีกแล้วหางานยากให้อีกแล้ว
เอามันก็แค่ร้องเพลง ร้องให้พี่เขาฟังหน่อยเป็นไร
จริงนะ โอ้ จบกัน เนี่ย เออเรากลับแลนด์เดี๋ยวพวกเรา
น่าจะคู่นานพี่ ดูทรงนะ
พี่ไอ go.
ยังไปตอนไหนพี่